โอ้ดูดิเซตนี้ดูดีมากเลยอ่ะโอ้น้องเยนน่ารักที่สุดนะฮะ <laughs> ครับครับหมวกด้วยน่ารักมากเลยอ่ะสวัสดีครับ หลังจากที่รอคอยมาอย่างยาวนาน ในที่สุดอัลบั้มนี้ก็มาอยู่ในมือผมแล้วครับ Yena Smiley นั่นเองครับผม จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับผม ซึ่งในการ Unbox คราวนี้นะครับ ผมก็ได้อัลบั้มมาทั้งหมด สอง เวอร์ชันด้วยกันนะครับ นั่นคือเวอร์ชัน Hero นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน Smiley นะฮะ ก็เป็นสีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ แล้วก็ได้รูปน้องเยนมาหนึ่งรูปนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะได้ใครคนอื่นนะครับ เพราะว่าเป็นผลงานโซโล่นะครับ ก็ต้องได้รูปน้องเยนแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ ก่อนอื่นผมขอแกะเวอร์ชันสีน้ำเงินก่อนนะฮะ พอเปิดเข้ามาก็จะเป็นโอ้ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมนะครับ ก็เป็นน้องเยนนะครับ ยืนแบบเปิดต้อนรับอัลบั้มเลยนะครับ เปิดมาน่ารักมากนะฮะ แล้วก็มีคำว่า Smiley นะฮะอ๋อได้การ์ดอันที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็มีลายเซ็นของน้องนะครับ แล้วก็อ่าจะเป็นรูปอะไรเดี๋ยวลองดูเลยนะครับ ได้ My Main แล้วนะครับ เพราะว่ามีคนเดียวนะครับ น่ารักมากนะฮะ โอเคครับผมในในข้างในก็จะเป็น photobook เนาะเป็นภาพต่างๆที่ถ่าย โอ้ตัว Smiley เต็มเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพที่เห็นใน teaser บ้างนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยนะฮะ เป็นสติกเกอร์นะครับ พร้อมหัวใจน้องเยนด้วยนะฮะ แล้วก็มีแบบ Smiley Luck to you นะครับ ก็เป็นเพลงในอัลบั้มของน้องนะฮะ ดูจากแพ็กเกจนี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีและไม่ผิดหวังเลยนะฮะ อ๋อ ผมเปิดเลยไปไหนนี่ ได้อีกสองรูปแล้วนะครับ Smiley ทั้งคู่นะครับ การ์ดนะครับ ก็ดูนะครับว่าจะเป็นรูปอะไรนะฮะ เป็นรูปชุดเหลืองหนึ่งรูปนะครับ แล้วก็เป็นรูปถ่ายเซลฟี่ มีอ่า element อ่า มีการ paint หน้าเป็นรูป Smiley นะครับ บนหน้าน้องเยนด้วยนะครับ ทั้งคู่เลยครับ ก็น่ารักอีกเช่นเคยนะครับ คือถ้าดูวิดีโอนี้คงจะเห็นผมพูดน่ารักทั้งอัลบั้มนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมเป็นเมนน้องนะฮะ แล้วก็รอคอยอัลบั้มนี้มานานจริงๆนะฮะ มีแถมอีกอันนึงแล้วนะฮะ ของแถมเยอะมากนะครับ คราวนี้เหมือนเป็นการ์ดใสนะครับ เหมือนเอาไปเทียบได้นะครับ เป็นเป็นรูปยิ้มที่น่าจะวาดโดยน้องนะฮะ แล้วก็มีการ์ดอีกหนึ่งการ์ดนะครับ การ์ดเยอะมาก อันนี้เป็นอันที่เขาเรียกว่าทำเป็นรูปหัวใจครับ คงต้องแบบว่าซื้อเยอะแล้วมาเรียงกันก็จะได้น้องทำท่าหัวใจพอดี แต่ว่าอันนี้ผมได้มาแค่อันเดียวเนาะ ก็เลยแบบว่า <laughs> แค่ดูแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ แต่ก็น่ารักดีนะฮะ นี่ครับ นี่ก็เป็นแบบว่าจบในส่วน book แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเขาเรียกว่ายังไงเดี๋ยวผมไม่รู้ว่านี่คืออะไรเหมือนกันขอเปิดดูก่อน เป็นเหมือนแบบ โอ้ ไม่มีอะไรก็คือเป็นแบบว่ารูปต่างๆของน้องเฉยๆ ซึ่งแบบว่าน่ารักมาก น่าเอ็นดูมากนะครับ ก็ เป็นรูปที่ไม่เคยเห็นที่ไม่ได้ปล่อยออกมาให้ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็น่ารักหมดเลยนะฮะ ไม่มีอะไรมากนะ อันนี้น่าจะเป็นโปสเตอร์แล้วแหละนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าได้โปสเตอร์อะไรนะฮะ ก็เป็นหนึ่งในรูปที่อ่าเซตเหมือนกันที่ถ่าย ซึ่งไม่ใช่รูปที่เห็นในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าของแถมเยอะนะจริงๆแล้ว แล้วซีดีโอ้ยซีดีน่ารัก ซีดีนะฮะโอ้โห ดูดิน่ารักมากเลยอะซีดีเป็นน้องทำแบบทำหน้าทะเลนแล้วก็แบบว่าอยู่บนซีดีอย่างนี้เลยโอ้ยน่าเก็บมากเลย นะฮะแล้วก็นี่ข้างหลังนี่มี emboss เยนานิดหน่อยด้วยเห็นไหมโอ้โหเห็นแสงสะท้อนยิ่งเห็นยิ่งสวยเลยโอ้โหแบบดูดีมากเลยนะถือว่า ถือเป็นอัลบั้มที่โอเคเลยนะจริงๆแล้วโอ้โหแบบว่าแพ็กเกจทำออกมาได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ก็หมดอัลบั้มแรกแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ซึ่งยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเรายังมีอีกหนึ่งอัลบั้มนะครับก็มาดูว่าจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เป็น สองเซตที่ปล่อยออกไปนะก็อันนี้นะครับอันนี้คือเปิดมาก็จะเป็นชุดน้องในเวอร์ชั่น Luck to You นะครับเมื่อกี้เป็น Smiley น่าเอ็นดูนะครับคราวนี้ก็เป็นแบบว่าเยนาคนเท่ของเรานั่นเองนะฮะเนี่ยใช่แล้วรูปรูปต่างกันหน่อยอันนี้ก็จะดูเป็นแนวเท่ๆหน่อยอันนี้ก็เป็น น้องเยนอีกอันนึงทำท่าหัวใจเหมือนกัน <laughs> เป็นเมื่อกี้รู้สึกมันอันเดียวกันเลยนะแบบว่าท่าเดียวกันแต่ว่าคนละชุดเท่านั้นเองนะครับไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่าซื้อมาสองอัลบั้มได้น้องในมุมแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะฮะถ้าเกิดได้แบบทำหัวใจอีกฝั่งหนึ่งจะเอามาประกบกันเป็นแบบว่าหัวใจเต็มดวงได้นะครับแต่อย่างนี้ก็ตลกดีเหมือนกันนะครับน่ารักดีนะฮะ นะครับรูปข้างในก็คราวนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าเท่ขึ้นนะครับก็เป็นอีกเซตหนึ่งแหละสีจะมนๆหน่อยดูมีความ cool แบบสมกับเป็นอีกด้านหนึ่งของเยนาหน่อยนะฮะ เนี่ยแบบว่าอันนี้ก็สวยเนาะ smiley สีส้มแบบทำออกมาดูดีเลยนะฮะเนี่ยเราได้การ์ดอันนี้ก็เป็นหน้าน้องอย่างหนึ่งอันนี้เป็นแบบว่า paint แบบว่า เป็นอะไรนะ แบบว่าแต่งหน้าแบบเป็นลายหัวใจอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะฮะ เท่ๆนะครับอันนี้นี่ Luck to You นะครับก็เนี่ยครับเห็นไหมได้เลขการ์ด Luck to You ด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเซตแบบว่า เซตฝั่งเยนาคนเท่นะครับถ้าเกิดอยากได้เยนาแนวเท่ๆต้องซื้ออันนี้น่าจะเป็น Hero Ver แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสีเขียวเนี่ยนะฮะก็เพราะว่าข้างในจะดูแบบแบบเท่ๆเป็นน้องแบบว่ามุมเท่หมดเลยนะฮะอยากได้เยนาคนเท่นี่ก็แบบว่าคงต้องซื้ออันนี้ในสติ๊กเกอร์เยนาเหมือนกันนะฮะก็ไปติดได้อะไรได้เนาะอืม อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้สติ๊กเกอร์เยนาแบบเต็มตัวนะครับแบบ Luck to You แบบเต็มตัวนะฮะก็ สวยดีน่ารักดีนะฮะสีเขียวๆนิดนึงนะฮะแล้วก็ปิดด้วยการ์ดอีกอันนึงอันนี้เป็นชุดใน เอ็ม วี Smiley นะครับดูเหมือนจะสะท้อนแสงเป็นสีฟอยล์นิดนึงด้วยนะฮะโอ้ของดีเลยนะฮะอันนี้เป็นโปสเตอร์ก่อนได้โปสเตอร์ของ ชุดแบบแนวฟิลเตอร์เท่ๆอันหนึ่งนะครับซึ่งแตกต่างจากอัลบั้มเมื่อกี้เนาะแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าแผ่นภาพสี่ใบนะครับซึ่งก็แตกต่างจากเมื่อกี้เช่นกันนะฮะ ก็คือซื้อทั้งสองอัลบั้มนี้ก็จะได้เยนาในสองแบบนะครับซึ่งก็ เอ่อถือว่าคุ้มดีนะสำหรับเมนน้องเยนอย่างผมนะครับแล้วก็รวมถึง ซี ดี ด้วยเป็นแบบเท่นะครับ ซี ดี ซึ่งก็เป็นด้านตรงข้ามกับเวอร์ชันเมื่อกี้เลยนะฮะโอเคนะครับแล้วก็อันนี้นะฮะนี่ก็เป็นสีเขียวแทนนะครับให้เห็นเหมือนกันโลโก้เยนานะฮะ ความจริงมันจะต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าผมยังมีอ่าของเกี่ยวกับน้องเยนอีกอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือ photobook วันเกิดของน้องนะครับ About Yena นั่นเองนะฮะที่ซื้อมาแบบว่านานมากๆแล้วซื้อมาตั้งแต่แบบปีที่แล้วหรือว่าต้นปีนี้ได้มานานแล้วแต่ว่าจะแกะพร้อมกับตอนได้อัลบั้มก็เลยรอมานานถึงตอนตอนนี้นะฮะซึ่งในคราวนี้เราก็จะมาดูแบบเต็มๆนะครับแต่ว่าผมขอเปิดไวๆนะครับเพื่อที่แบบว่าใครอยากได้ไปลองหากันเอาเองนะครับแล้วก็จะได้ไม่เสียเวลาของวิดีโอมากนะฮะก็ดูว่ามีภาพไหนน่ารักบ้างนะครับ เนี่ยฮะน้องเยนแบบว่าทะเลนทะเลนนะครับใส่ชุดเขียวนะครับน่าเอ็นดูนะฮะดูดีโอ้น่ารักมากเลยนะฮะผมพยายามเร่งนิดนึงนะดู
ดูหน้าน้องดินะฮะโอ้โหเนี่ยทำไมถึงชอบเย็นนะครับแบบว่าเนี่ยแค่เซ็ตชุดเขียวชุดแรกก็เอ็นดูแล้วโอเค
ไปเร็วๆโอ้ยน้องเยนแบบ ดูมีความเซ็กซี่เล็กๆนะฮะ โอ้ดูดิเซตนี้ดูดีมากเลยอ่ะโอ้น้องเยนน่ารักที่สุดนะฮะครับครับหมวกด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ใส่หมวกแก่นมากเลยนะฮะ โอ้เซตนี้ดีจริงๆอะชอบมากเลยอะนี่นี่นี่แบบโอ้โห
น้องเยนแบบอมนิ้วนะครับก็แบบน่ารักมากเลยน่าเอ็นดูมากเลยเด็กคนนี้นะฮะ chapter สามเมื่อกี้เป็น chapter หนึ่ง chapter สองนะฮะ
เนี่ยกินโดนัทบ้างอะไรบ้างนะน่ารักนะฮะผมแบบไปไวๆนะครับเดี๋ยวว่างๆผมแบบจะดูคนเดียวทีหลังนะครับเพราะว่านี่เพิ่งแกะครั้งแรกเลยผมว่าชื่นชมความน่ารักของน้องในเวลาแค่นี้ไม่ได้นะฮะสีเขียวเสื้อเหลืองนะครับน้อง
น้องเยนกับสีเหลืองสีประจำของเธอนะครับดูมันนุบนิบเป็นแบบว่าเด็กน้อยมากเลยอ่ะโอ้เห็นแล้วแบบเอ็นดูไม่ไหวอ่ะอืม
เด็กคนนี้เป็นไมเรนจริงแบบว่าดูดิน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักน่ารักน่ารักที่สุดเลยนะฮะโอเคครับผม
ดูดีแต่ละรูปน้องเยนน่ารักสุดยอด อันนี้มันเซตเนี่ยเซตวันเกิดนะครับที่แบบว่าเคยโพสต์รูปในวันเกิดเนี่ย
ทำผมแบบเนี่ยทำผมทรงน่ารักอยู่แล้วอะเย็นเย็นทำทรงอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอ่ะอืมเด็กคนนี้แบบว่าสมเป็นไมเรนจริงดูโอ้โหน่ารักน่ารักไปหมดเลยโอเค
เนี่ยแฮปเซต Happy Birthday นะครับก็ถือเค้กวันเกิดนะฮะ
เนี่ยเอามือแบบว่าอ่าจิ้มเอามือแต้มจมูกด้วยน่ารักมากเลยน้องเย็นอืม
ผมพูดน่ารักไปกี่คำแล้วเนี่ย <laughs> ผมพูดน่ารักไปกี่คำแล้วไม่รู้ในคลิปนี้นะฮะแต่ว่าน่ารักจริงๆนะฮะ
เนี่ยโหดีทั้งเซ็ตเลยอ่ะโหคุ้มมากเลยไอ้ photobook เล่มนี้นะฮะก็
ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแต่ว่าโอ้ต้องยอมรับจริงๆว่าจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับของประกอบการของเยนาในรอบนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าทำออกมา ดีกว่าที่คาดไว้มากพูดจริงๆแล้วตอนแรกไม่คิดว่า จะทำออกมาดีขนาดนี้หรือคุณภาพดีขนาดนี้ก็ เราคงดูถูกค่ายเยฮวาไม่ได้จริงๆนะครับในด้านสินค้าต่างๆของเขา ถือว่าไม่ธรรมดาเลยราคาก็ค่อนข้างดีกว่า หลายๆอัลบั้มที่ซื้อในช่วงหลังมาด้วยถ้าพูดตามตรงแล้วคือรู้สึกดีที่ได้เก็บของเหล่านี้ของเธอไว้นะฮะแล้วก็ จะเวลาว่างๆก็คงเอามาเปิดดูเล่นๆอีกแน่นอนนะครับแล้วก็ควรค่าแก่การสะสมจริงๆนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามดูวิดีโอตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับกับการ Unbox ครั้งหน้าจะเป็นอัลบั้มอะไรมาติดตามกันได้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
나의 맘속은 그게 아닌데 웃어 넘기기엔 난 너무 행복해.